พลิกชีวิตเพราะมีกัลยาณมิตร เมื่อแบ่งทีมออกไป เชิญชวนให้ผู้มีบุญมาร่วมกันเลี้ยงพระให้ครบตามจำนวนแล้ว มานพหนุ่มผู้มีหัวใจอันยิ่งใหญ่ท่านนั้น ก็ไปชักชวนผู้คนมาเป็นเจ้าภาพ โดยไม่เลือกว่าใครมีฐานะอย่างไร ทั้งคนชั้นสูง ชั้นกลาง และชั้นล่าง ตั้งแต่เศรษฐีจนถึงยาจกวณิพก พอท่านได้มาเจอมหาทุคตะ จึงแจ้งข่าวบุญว่า พรุ่งนี้จะมีการถวายมหาสังฆทานครั้งใหญ่ นิมนต์พระถึง สองหมื่นรูป เธอรับเป็นเจ้าภาพเลี้ยงพระสักรูปสิ ชาติต่อไปจะได้ไม่ยากจนอย่างนี้ มหาทุคตะฟังแล้วสะกิดใจขึ้นมาว่า เอ๊ะ คนจนอย่างฉันทำได้หรือนี่ เนื่องจากเขาต้องหาเช้ากินข้ามทุกวัน เงินทองและอาหารมีไม่ค่อยเพียงพอ แต่ผู้นำบุญท่านนี้กลับตอบว่าทำได้สิ คนเราจะทำอย่างไร เพียงแค่มีตัวกับหัวใจ ที่เอาจริงก็ไม่สามารถทำได้ ดังนั้นใครที่คิดว่าเราทำอย่างนั้นทำอย่างนี้ไม่ได้ ให้ดูเรื่องราวของมหาทุคตะเป็นตัวอย่าง เมื่อได้ยินผู้นำบุญกล่าวเช่นนั้น ในที่สุดมหาทุคตะก็เกิดกำลังใจฮึกเหิม ตอบตกลงด้วยความปลาบปลื้มยินดีเป็นอย่างมากว่า เอ้า ถ้าอย่างนั้นฉันรับหนึ่งรูปแล้วกัน จากนั้นมหาทุคตะก็ได้เดินทางกลับบ้านด้วยความปลาบปลื้มปิติอาจหาญร่าเริงเบิกบาน เขาเดินร้องเพลงไปตลอดทางเป็นเรื่องที่น่าแปลก เวลาคนเรากำลังจะได้ทำบุญใหญ่ แม้ตากแดดตากลม แต่ผิวพรรณวรรณะกลับดูผ่องใส มหาทุคตะก็เช่นกัน นี่คือกิริยาอาการของผู้ที่จะได้สร้างบุญใหญ่ คนที่คิดว่าชาตินี้ตัวเองคงทำบุญไม่ได้ เพราะยากจนเหลือเกิน ยังต้องรับประทานอาหารที่เหลือจากพระภิกษุ เมื่อตัดสินใจรับปากทำบุญ ทั้งๆที่เวลานั้นปัจจัยยังไม่มี แต่ก็เกิดความปลื้มปิติมากมาย เมื่อมหาทุคตะเดินทางกลับมาถึงบ้าน ภรรยาเห็นเขารู้สึกแปลกใจว่า ทำไมวันนี้พ่อบ้านดูมีผิวพรรณวรรณะเปล่งปลั่งผ่องใสกว่าเดิม ดูสดชื่น เดินยิ้มมาแต่ไกล นางจึงถามสามีถึงเรื่องราวที่ทำให้ดูมีความสุขได้ขนาดนี้ มหาทุคตะเล่าให้ฟังว่า วันนี้ฉันรับปากกับผู้มีบุญท่านหนึ่งว่าจะเลี้ยงพระหนึ่งรูปในวันพรุ่งนี้ ฉันก็เลยมีความดีใจ ฝ่ายภรรยารู้สึกฉงนใจ เนื่องจากทุกวันก็แทบจะหาเลี้ยงตัวเองไม่ได้ เลี้ยงตัวเองไม่พออยู่แล้ว บางทีก็ต้องไปขอเขากิน และจะมีปัญญาเลี้ยงพระได้อย่างไร แต่คนเราเมื่อมีความตั้งใจแล้ว แม้มีแค่ตัวกับหัวใจที่มุ่งมั่นจะทำความดี สร้างบุญสร้างบารมี อย่างไม่เคยหวาดกลัวต่ออุปสรรค ไม่นานก็จะสามารถแสวงหาหนทางและวิธีการที่จะทำในสิ่งที่ตนตั้งใจไว้ได้สำเร็จ สิ่งที่สำคัญที่สุดคือต้องกล้าคิด กล้าทำ กล้าตัดสินใจที่จะทำก่อน หลังจากนั้นสามีภรรยาได้หารือกันว่า เราได้ฟังธรรมของพระสัมมาสัมพุทธเจ้ามาก็หลายครั้ง แต่ใจมัวรอคอยว่าเมื่อไหร่พระจะฉันเสร็จ ฉันจะได้ขออาหารจากท่าน แม้กระทั่งพระธรรมคำสอนก็ผ่านเข้ามาในใจอยู่เสมอ โดยเฉพาะเรื่องของการทำทาน ซึ่งพระองค์ทรงเทศน์อยู่บ่อยครั้งว่า ที่เรายากจนเป็นเพราะชาติก่อนนั้นไม่ได้ทำทานเอาไว้ ถ้าหากคราวนี้เราไม่ได้ทำทานอีก ชาติต่อไปก็คงจะต้องประสบกับความยากจน ยิ่งกว่าชาตินี้เป็นแน่ เพราะฉะนั้นชาตินี้จึงตกลงยินยอมพร้อมใจกัน ทำบุญเลี้ยงพระสักองค์หนึ่ง โชคดีที่มหาทุคตะได้กัลยาณมิตรมาชักชวน แจ้งข่าวบุญใหญ่ โดยไม่เลือกชนชั้น หรือไปคิดแทนว่าคนอย่างมหาทุคตะที่ลำบากยากจนขนาดนั้นคงทำบุญไม่ได้ แต่กลับให้โอกาสและยังพูดยกใจทำให้มหาทุคตะมีโอกาสได้คิด และมั่นใจว่า ตนเองสามารถทำบุญทำทานเลี้ยงพระได้เช่นกัน ที่สำคัญคือมหาทุคตะเกิดในยุคที่มนุษย์มีอายุถึง สองหมื่น ปี นั่นหมายความว่าหากไม่ได้ผู้นำบุญท่านนี้ไปชักชวนให้ทำบุญเลี้ยงพระ มหาทุคตะจะต้องลำบากยากจนแสนสาหัสเช่นนี้ไปอีกยาวนาน แม้กระทั่งละโลกไปแล้วจะไปเกิดในภพชาติต่อๆไป ก็ยังต้องเกิดมาลำบากเช่นนี้ ถ้าหากชาติหน้าเขาไม่เจอกัลยาณมิตรมาให้แสงสว่างแก่ชีวิต มาชักชวนให้สร้างมหาทานอีก ก็ไม่อาจทราบได้ว่าเขาจะต้องประสบกับความยากจนแบบนี้ไปอีกนานเท่าไหร่ ซึ่งนับว่าน่าเสียดายเป็นอย่างยิ่งที่เกิดมาในยุคที่มีพระสัมมาสัมพุทธเจ้าบังเกิดขึ้น แต่ไม่ได้ถวายทานกับพระองค์หรือพระสาวก ผู้นำบุญท่านนี้จึงเป็นยอดกัลยาณมิตรที่ทำให้มหาทุคตะ เลิกยากจนและกลายเป็นผู้ที่ร่ำรวยที่สุดในยุคนั้นทีเดียว จากชีวิตที่เคยยากจนพลิกผันมาเป็นคนร่ำรวยที่สุด มีสมบัติมากมาย ขณะที่ บุตรเอาโคตรเพชรมาขว้างเล่นกันเพื่อหยอกล้อกัน รวยมากขนาดนั้นทีเดียว นอกจากนั้นยอดกัลยาณมิตรท่านนี้ยังช่วยให้มหาทุคตะมีศักดิ์ศรีและเกียรติไปพร้อมๆกัน เท่ากับว่าช่วยฟื้นฟู ฐานะและสภาพของมหาทุคตะข้ามชาติเลยทีเดียว เพราะท่านมีส่วนช่วยให้มหาทุคตะได้โลกิยทรัพย์ในชาตินี้ และได้อริยทรัพย์ในพุทธันดรต่อมาอีกด้วย